ดูได้ยิน เคสเนี้ยเป็น สิบหก Pro เสียบคอมไม่เจอชาร์จไฟไม่เข้า อาการชาร์จหลอก เคสเนี้ยเป็นที่บอร์ดแน่นอน
แล้วงานเนี้ยพี่จะซ่อมเองเลยเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกูให้ลูกน้องกูทำ
เดี๋ยวพี่พี่ซุยปะเนี่ยที่บอกว่าชาร์จไม่เข้าอ่ะ
สวยอะไรยีน เคสเนี้ยเป็นที่บอร์ด อันนี้ยีนดู dock เก่าเขา เดี๋ยวชาร์จให้ดูเลย ใช่ไหมชาร์จเข้า แต่เข้าแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง แอมป์เอง ชาร์จไม่เข้าคืออาการชาร์จหลอกนั่นแหละ แต่ลองอีก dock หนึ่ง dock ใหม่ อ่ะนี่ยีนดู dock ใหม่ เสียบชาร์จ เห็นไหมขึ้นเหมือนกันเลย บวกแล้วเป็นที่บอร์ด เอาไปให้ลูกน้องกูทำได้ละ
พี่หัวหน้าพี่เอางานมาให้อ่ะ
หัวหน้ากูเอางานมาให้
ใช่
ใครวะ
นุ่นตัวนู้น
ได้ครับพี่ เดี๋ยวผมจัดการให้ครับผม เดี๋ยวเจอกันสิ้นเดือน โอเคนะ จะบอกว่าการนี้นะครับผมนะ ต้องใช้ ไอ ซี แท้เท่านั้น จริงๆ ไอ ซี แท้ทั้งหมดแหละนะทุกอันที่เราใช้อะแต่ว่าตัวเนี้ยมันเฉพาะเจาะจงครับ ต้องเป็น ไอ ซี ที่จากบอร์ดเท่านั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า ไอ ซี ตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกว่า ไอ ซี ยู เอส บี ที่มี ROM นะครับควบคุมอยู่ แล้ว ROM ตัวนี้ครับผมนะ เกิดมาคู่กัน สมมุติว่าเราจะซ่อมบอร์ดตัวหนึ่งเนี้ย สิบหก Pro Max เงี้ยหรือ สิบหก Pro เงี้ย ก็ต้องใช้บอร์ดอีกตัวหนึ่งที่ ไอ ซี ตัวเนี้ย ยู เอส บี ตัวเนี้ยทำงานได้ปกติ มาใช้นั่นเอง วิธีการยังไงบ้าง มาดูเลย สิ่งที่สำคัญนะครับ ก็คือเราต้องมีอะไรครับ อะไหล่นั่นเองครับผม อะไหล่แท้ใช่ไหม ทุกคนก็งงว่า เฮ้ย คุณหวกซ่อมเยอะแยะ มีอะไหล่แท้เยอะไหม นี่คือส่วนเดียวครับ ทุกรุ่นครับ บอร์ด รุ่นใหม่ รุ่นไหน รุ่นไหนๆ ก็ต้องหามาครับ ให้ครบทุกรุ่นนะผมนะ อันนี้คือสิ่งสำคัญครับ ที่หวกไปจีนบ่อยมากนะครับ เพราะว่าเราต้องซื้อนะครับ จากแหล่งที่ถูกและดี เท่าที่เราจะหาได้นะครับ จะบอกว่าเราต้องใช้ ไอ ซี แท้นะครับ ส่วนว่านะครับขั้นตอนนะครับ เริ่มต้นเลยครับ นี่คือนะบอร์ด สิบหก Pro ที่เปิดติดปกตินะผมนะ เราจะมายก ไอ ซี ตัวเนี้ยนะครับ ไปใส่บอร์ดนู้น แต่ว่าสิ่งสำคัญคือนะครับ ไอตัว ROM ครับผมมันอยู่ตรงกลางนะครับ เราไม่อยากให้บอร์ดนะครับของลูกค้าเนี่ยโดนความร้อนสองครั้ง เพราะฉะนั้นนะเราจะเอาแค่นะครับ ไอ ซี ตัวเนี้ยนะครับไปวาง แต่เราจะเขียนนะครับผมดูดค่าจากบอร์ดนี้ครับ ไปใส่บอร์ดนู้นด้วยครับ เครื่องมือนี้เลยครับ นี่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะผมนะ เดี๋ยวว่าจะต่อสายนะผมนะ บอร์ดตัวนี้นะครับ เข้าไปที่นะครับ แก๊งตัวนี้ แล้วก็ read มาที่โปรแกรมตัวนี้นะผมนะ มาเริ่มต้นเลยดีกว่ามาอ่าหลังจากที่เราต่อเสร็จนะผมนะ เราก็เปิดเครื่องนะครับ เพื่อเป็นการ Copy นะผมนะ เขาเรียกว่าค่า ROM ของ Mesh ยู เอส บี ตัวเนี้ยที่เราจะย้ายไปเนี่ย โดยที่เราไม่ต้องแยกบอร์ดออกมา เพราะว่า ROM ตัวเนี้ยมันอยู่ระหว่างชั้นบนและชั้นล่างอยู่ตรงกลางนั่นเองครับผมนะ นี่คือการดูดค่า ROM แท้ครับ ไปใส่บอร์ดตัวที่เสียหายนั่นเองครับ นี่ครับเช็คเลย แล้วก็กด read อ่า read success นะผมนะ แล้วก็ไป save data ครับ เก็บไว้ในเครื่องเลย save เดี๋ยวเราจะเอาไฟล์นี้แหละนะครับผมไปใส่กับบอร์ดตัวใหม่ต่อเลย อ่า ก็นะครับผมนะทำการเปลี่ยน Mesh ยู เอส บี นั่นเองครับผมนะ ตัวนี้จากบอร์ดเก่านะครับ แล้วก็บอร์ดเมื่อกี้ที่เขียน ROM เนี่ยใส่เข้าไป เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ต้องเขียน ROM นั่นเองครับผม เมื่อกี้ดูมาจากบอร์ดนู้นแล้วเนี่ย ก็ต้องมาเขียนโปรแกรมใส่บอร์ดนี้นะผมนะทำยังไงต่อเลย
ลูกพี่ลูกพี่เครื่องเสร็จแล้วยัง
มึงไม่ต้องเรียกกูลูกพี่เลยฮะ เมื่อกี้ยังเรียกกูลูกน้องอยู่เลย แม่งสิ้นเดือนโดนแน่นอน ก็คือเคสนี้นะครับ จริงๆก็คือจะมาอธิบายนั่นเองครับว่า ไอ ซี นะครับรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ ก็จะต้องใช้ ไอ ซี จากบอร์ดนะครับที่ใช้ได้เท่านั้น ที่ใช้ได้หมายถึงว่าไม่จำเป็นต้องบอร์ดปกติเลยนะครับผม แต่ว่า Mesh ยู เอส บี เนี่ยกับ ROM เนี่ยต้องเกิดมาคู่กันนะครับ Apple ทำสิ่งนี้ไว้เพราะว่าอะไรครับ เพราะสุดท้ายนะครับเขาจะรู้จำนวนเครื่องทั้งหมดนะจะหมุนเวียนอยู่ในตลาด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดีเครื่องเสียเนี่ย สุดท้ายนะถ้าอะไรหมดจากนะครับที่เขาผลิตออกมาแล้วเนี่ยนะที่เป็นเครื่องเนี่ยก็ต้องเข้าศูนย์อยู่ดี อันนี้คือความฉลาดของ Apple นะผมนะที่ผูก ไอ ซี ไว้ เพราะฉะนั้นในทางกลับกันคือนะครับลูกค้าจะได้สิ่งที่ดีกลับไปด้วยเพราะว่าอะไรครับต้องใช้ ไอ ซี แท้จาก Apple เท่านั้นโอ้โหความคิดสุดยอดมาก เพราะฉะนั้นรุ่นใหม่แค่ไหนนะผมนะผมก็ทำได้ตอนนี้เอาไปประกอบกันเลยว่าได้ปะให้ลูกพี่เขาประกอบลูกพี่สมิธอ่าตอนนี้นะผมนะก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเทสดูก่อนเลยแล้วมาบอกเหตุผลกันว่าทำไมถึงเสียนะครับเสียบก่อนเลยปุ๊บอาการที่เกิดขึ้นคือนะผมนะไม่สามารถชาร์จได้นะครับแต่เครื่องเปิดติดแปลว่าอะไรครับระบบชุดชาร์จมีปัญหานะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากที่ชาร์จที่ไม่ได้คุณภาพนั่นเองครับหรือว่าที่ชาร์จในรถยนต์นะครับเอ่อที่ไม่ได้คุณภาพนะครับหรือว่า power bank เพราะฉะนั้นน่ะเราซื้อของที่ดีมีคุณภาพนะดีกว่ามาเสียค่าซ่อมเพราะว่าอาการเนี้ยผมเจอเยอะมากนะช่วงนี้ครับที่เป็น Type C ของ iPhone นะอ่าตอนนี้กระแสเข้าปกติแล้ว เจอรุ่นไหนใหม่แค่ไหนผมทำได้หมดเข้ามาเลยชอบไหมชอบกดใจติดตามไป